สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน FC นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะได้เวลาออกรางวัลแล้วนะครับ ตอนนี้แอดก็อยู่ที่บ้านคุณยายไอนะครับ ก็วันนี้ที่บ้านคุณยายฝันแม่นก็ไม่สะดวกที่จะถ่ายนะครับ เพราะว่าคุณตาไม่ค่อยสบายนะครับ แอดก็จะมาลุ้นกับคุณยายไอนะครับ ในช่องของเราว่าจะมีเข้าบ้างไหมนะครับ ไปลุ้นกันนะครับเพื่อน FC ครับ
รางวัลเลขท้าย 2 ตัว งวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565
57 ครับ
57 เลขที่ออก
098
098 597 17 กุมภาพันธ์
5 โอ้ยเพื่อน FC ครับ
2565 เลขที่ออก
โอ้โหเลขนะครับ
098 597 โดย
985 มานะครับ นี่นะครับเพื่อน FC ครับ เมื่อกี้แอดภาวนาให้เลขออกช้า2 นาทีนะครับ แต่ว่าเวลาออกนี่ก็อยู่ที่ 15:50 นาทีนะครับ เมื่อกี้ถ้าออกช้าสัก2 นาทีหรือ3 นาทีนะครับ แอดว่า 985 นี่มาแน่นะครับ คือหรือไม่ก็อาจจะออก 859 นะครับ คือถ้าออกช้ากว่า 15:52 นาทีมีโอกาสนะครับ โอ้นิดเดียวนะครับ นิดเดียวนะฮะ โอ้โหเสียดายนะครับ ถ้ามา 598 ก็ยังได้กันนะครับ น่าเสียดายจริง ๆ นะครับ โหออกเร็วไป2 นาทีนะครับ คือดาวยังไม่เปลี่ยนนะครับ ครับเพื่อน FC ครับ แอดภาวนาให้หวยออกช้าสัก2 นาทีนะครับ ปรากฏว่าเวลา 15:50 นาทีนะครับ รัฐบาลออกนะครับ ปรากฏว่าดูดิครับ แต่สุดท้ายนะครับฮานอยมาออกนะครับ ดูฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ออกเวลา 16:30 นาทีนะครับ 598 มาถึงจนได้นะครับ เลขคล้ายกันเลยนะครับ เพื่อน FC ดูนะฮะโอ้แอดภาวนาให้เขาออกรางวัลช้าแค่2 นาทีนะครับ สัก 15:52 53 ขึ้นเนี่ย ยังไงเลข 598 เนี่ย หรือ 985 มีโอกาสมาสูงนะครับ เพราะว่าดาวมันจะเปลี่ยนช่วงนี้พอดีเป๊ะเลยนะครับ โอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ เพื่อน FC ครับ เลขคุณยายมานะครับ โอ้น่าเสียดายจริง ๆ เลยนะครับ โอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะครับรอบนี้ เดี๋ยวค่อยสู้กันต่อนะครับ เพื่อน FC ครับคงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ ดูคุณยายตอนนี้จะเป็นลมหรือเปล่าครับ ไม่เป็นไรคุณยายสู้ใหม่เนาะสู้ต่อไปครับ